สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด สำหรับเลขที่ออกนะครับผม ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ห้า สำหรับ ห้า เจ็ด เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ แปด เจ็ด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ เจ็ด แปด ห้า เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม มาเฉพาะชุดวินนะครับผม เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะครับผม แปด เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็ แปด ห้า ในตารางก็แตกนะครับผม แปด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ห้า นะครับผม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ก็มาเฉพาะชุดวินนะครับผม กับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม เลขในตารางจะมี ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ มันจะอยู่ที่ ห้า กับ ศูนย์ แปด ก็ชอบนะครับผม สำหรับไม่ชอบ ศูนย์ ก็จัด แปด นะครับผม ห้า ก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ ห้า หก ศูนย์จะมี ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า และก็ศูนย์ แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมีศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า และก็แปด แปด สำหรับสามตัวนะครับผม จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ และก็ศูนย์ แปด หนึ่งเป็นชุดวินนะครับผม แปด ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ แล้วก็สอง สี่ ห้า แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่ ห้า กับ ศูนย์ นะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผม มี ห้าสาม ห้าสี่ และก็ ห้าสอง สำหรับ ศูนย์ นะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับผม สำหรับ สาม ตัวนะครับผมมี หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แล้วก็ สอง สี่ ห้า นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ